สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดวงของชาวปีเถาะในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กันนะคะ เราจะใช้ข้อมูลจากไพ่ยิปซีสี่ใบค่ะ มาเจาะลึกกันว่ามีอะไรน่าสนใจหรือมีแนวทางอะไรสำหรับเดือนนี้บ้างสำหรับไพ่ที่เปิดได้นะคะ อืม ภาพรวมนี่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ พลังงานหลักเลยคือไพ่ The Star อันนี้คือความหวังล้วนๆเลยเนาะ การมองโลกในแง่ดีมากๆ
ครับ เป็นพลังงานบวกที่ดีเลย
แต่ว่านะคะ สถานการณ์รอบตัวนี้สิคะเป็น Four Swords ไพ่แห่งการพักผ่อนการหยุดนิ่งเลย
ใช่ครับ เหมือนให้เบรกนิดหนึ่ง
แล้วคำแนะนำกลับเป็น The Hanged Man อันนี้คือให้มองมุมกลับหรือแบบว่าต้องยอมเสียสละบางอย่างก่อน
ครับผม เพื่อสิ่งที่ดีกว่าในระยะยาว
ปิดท้ายด้วยบทสรุปคือ The Hermit ไพ่ของการกลับมาอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเอง สรุปธีมหลักๆก็คือ เป็นเดือนที่มีความหวังนะ แต่เออเหมือนต้องค่อยๆฟูมฟักในความเงียบ ต้องพัก ต้องมองมุมใหม่ก่อน ความหวังนั้นถึงจะแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ ชัดเจนมาก การผสมผสานของไพ่ชุดนี้นี่ มันชี้เลยว่าเดือนนี้เน้นเรื่องภายในจิตใจจริง ๆ เป็นการเติบโตจากข้างในมากกว่าการจะไปเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงอะไรภายนอกที่เห็นได้ชัดๆนะครับ
อ๋อ
เหมือนเป็นช่วงเวลาให้เราได้ใคร่ครวญก่อน จัดระเบียบความคิดตัวเอง เพื่อเตรียมพร้อมรับสิ่งใหม่ ๆ หรือเพื่อให้เข้าใจเส้นทางข้างหน้าได้ชัดเจนขึ้นครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเราลองมาดูทีละด้านดีกว่า เริ่มที่เรื่องการงานก่อนเลยนะคะ มี The Star นี่คือแบบว่า มีไฟ มีไอเดียใหม่ๆ อยากทำนู่นทำนี่เยอะแยะเลย
ครับ แรงบันดาลใจมาเต็ม
แต่พอเจอ Four of Swords เข้าไป เหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆว่า ช้าลงก่อน ใจเย็นๆก่อน แบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่การหยุดทำไปเลยนะครับ แต่เป็นการหยุดเพื่อทบทวนมากกว่า เอาแรงบันดาลใจจาก The Star นั่นแหละ มาใช้ในการวางแผนให้มันรอบคอบขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ลองเอาคำแนะนำจาก The Hanged Man มาปรับใช้ดู คือลองมองปัญหาหรือโปรเจกต์จากมุมอื่น อาจจะเจอทางออกที่ไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ หรือบางทีอาจจะต้องยอมปล่อยวางเป้าหมายระยะสั้นบางอย่างไปก่อน
อืม อืม
แล้ว The Hermit ก็มาย้ำปิดท้ายว่า การใช้เวลาคิดอย่างลึกซึ้งนี่แหละ คือหัวใจสำคัญของงานเดือนนี้ ไม่ต้องเน้นเร็วครับ แต่เน้นคุณภาพ เน้นความชัดเจนของทิศทาง
เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องการเงินล่ะคะ มันจะสอดคล้องกันไหมคะ มีความหวังให้ชื่นใจจาก The Star บ้างหรือเปล่า
มีครับ มีความหวังอยู่ The Star อาจจะหมายถึงโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามา หรือเห็นช่องทางใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
แต่ Four of Swords ก็ยังตามมาเตือนเหมือนเดิมเลย คืออย่าเพิ่งมารีบร้อนตัดสินใจเรื่องลงทุนหรือเรื่องใช้จ่ายใหญ่ ๆ ต้องพักคิดต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อน
อืม ค่ะ
ส่วนคำแนะนำจาก The Hanged Man ในเรื่องเงิน อาจจะหมายถึงการต้องยอมแขวนความต้องการบางอย่างไว้ก่อน อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ เพื่อเป้าหมายระยะยาวที่ดีกว่า
อดทนหน่อยเนาะ
ครับผม ส่วน The Hermit ก็คือการกลับมาสำรวจสถานะการเงินของตัวเองอย่างจริงจัง อาจจะลองทำบัญชี หรือวางแผนการเงินให้มันรัดกุมขึ้น
ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องหัวใจกันบ้างดีกว่า ความรักของชาวปีเถาะเดือนนี้เป็นยังไงคะ ทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสดเลย
สำหรับคนมีคู่นะครับ The Star ก็ยังให้ความรู้สึกดีๆ อยู่ มีความหวังในความสัมพันธ์
ค่ะ ดีจัง
แต่ Four of Swords ก็บ่งบอกว่าอาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวกันบ้าง หรือต้องการช่วงเวลาพักเพื่อทบทวนความรู้สึกและความสัมพันธ์ร่วมกัน เอ่อ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ แต่มันเหมือนเป็นการปรับจูนกันมากกว่า
อ๋อ โอเคค่ะ
ส่วน The Hanged Man ก็แนะนำให้ลองมองความสัมพันธ์จากมุมของอีกฝ่ายดูบ้าง หรือยอมปรับเปลี่ยนอะไรเล็ก ๆ น้อยๆ เพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้ว The Hermit ก็ชวนให้ใช้เวลาเงียบๆ เพื่อทำความเข้าใจตัวเอง แล้วก็ความต้องการของตัวเองในความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งครับ
แล้วถ้าเป็นคนโสดล่ะคะ มีแววเจอคนถูกใจจาก The Star ไหมคะเดือนนี้
มีความหวังครับ The Star เปิดโอกาสให้เจอคนใหม่ๆ หรือมีความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นได้แน่นอน
อืม
แต่ไพ่อื่นๆ ก็ยังแนะนำคล้ายๆเดิม คือ Four of Swords ก็ให้พักใจให้เวลาตัวเองก่อน The Hanged Man ก็ชวนให้มองคนในมุมที่ต่างออกไป อย่าเพิ่งตัดสินใครจากภายนอกเร็วเกินไป
ค่ะ
และ The Hermit ก็คือการใช้เวลานี้ทำความรู้จักตัวเองให้ดีก่อน ก่อนที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่นะครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจเลย เหมือนให้พร้อมก่อนจริง ๆ ค่อยเริ่ม
ประมาณนั้นครับ
แล้วเรื่องสุขภาพล่ะคะ ดูเหมือนธีมการพักผ่อนนี้น่าจะส่งผลดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยรวมมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ The Star คือการเยียวยาการฟื้นฟู
ค่ะ
แต่ Four of Swords ก็ยังเน้นย้ำเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอจริง ๆ จัง ๆ เลย ส่วน The Hangman อาจหมายถึงการลองวิธีดูแลสุขภาพแบบใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำดูบ้าง เช่นเอ่อการทำสมาธิ โยคะ หรือปรับเปลี่ยนอาหารการกิน
ลองอะไรใหม่ ๆ ดู
ครับ ส่วน The Hermit ก็คือการให้เวลากับตัวเองเพื่อลดความเครียด ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลดีต่อทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจครับ
อืม จริงค่ะ แล้วเรื่องโชคลาภล่ะคะ เดือนนี้จะมาจากทางไหนเป็นพิเศษไหม
โชคลาภเดือนนี้ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับทัศนคติ แล้วก็การกระทำภายในของเราเองนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ มาจากการมองโลกในแง่ดี มีความหวังจาก The Star การกล้าที่จะปล่อยวางความคาดหวังเดิมๆ แล้วมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ อันนี้จาก The Hanged Man แล้วก็การใช้ปัญญาจากการทบทวนตนเองจาก The Hermit ครับ
เหมือนไม่ใช่โชคแบบฟลุกๆ แต่เป็นผลจากสภาวะจิตใจที่ดี
ถูกต้องครับ เป็นผลจากความคิดที่เปิดกว้าง
แล้วการเดินทางล่ะคะ มีเกณฑ์บ้างไหมคะเดือนนี้
อาจจะมีครับ แต่ดูเหมือนจะเป็นการเดินทางที่เชื่อมโยงกับการพักผ่อนตาม Four of Swords หรืออาจจะเป็นการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง ทบทวนชีวิตตาม The Hermit มากกว่า
เน้นสงบสงบ
ครับ ไม่ใช่การเดินทางเพื่อธุรกิจ หรืออะไรที่ต้องเร่งรีบ เน้นความสงบได้อยู่กับตัวเองมากกว่า
ค่ะ ฟังดูแล้วก็เป็นเดือนที่ต้องอยู่กับตัวเองเยอะเหมือนกันนะคะ มีอะไรที่ชาวปีเถาะควรระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ข้อควรระวังสำคัญเลยก็คือ ถึงแม้จะมีแรงบันดาลใจ มีความหวังจาก The Star เนี่ย แต่ต้องไม่เพิกเฉยสัญญาณเตือนจาก Four of Swords และ The Hanged Man นะครับ
ค่ะ
ก็คือ อย่าใจร้อน อย่าด่วนตัดสินใจ ยอมรับว่าบางทีเราก็ต้องการเวลาหยุดพักจริง ๆ เปิดใจรับมุมมองใหม่ ๆ ที่อาจจะขัดกับความเชื่อเดิมของเราบ้าง
อืมอืม
และที่สำคัญเลยคือ อย่าพยายามควบคุมทุกอย่างครับ ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ปล่อยให้บางอย่างมันไปไปตามจังหวะของมันบ้าง
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ถ้าให้คะแนนภาพรวมเดือนนี้ล่ะคะ ให้ประมาณเท่าไหร่ดี
อืม ถ้าให้คะแนนนะครับก็น่าจะอยู่ราวๆสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ถือว่าปานกลางค่อนข้างดี คือมีทั้งพลังบวก มีความหวัง แต่ก็มีความท้าทายให้ต้องปรับมุมมอง และก็ให้เวลาตัวเองได้ชาร์จพลังจริง ๆ ครับ
งั้นสรุปง่ายๆเลย สิ่งที่ควรทำในเดือนนี้ก็คือ พักผ่อนให้เต็มที่ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง มองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ จากความเงียบ เปิดใจกว้างๆ ไม่ยึดติดวิธีคิดเดิมๆ แล้วก็ใช้เวลาคุณภาพในการทบทวนสิ่งต่างๆ นะคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องอัญมณีเสริมดวงนะครับ เดือนนี้ที่แนะนำก็จะมี ลาพิสลาซูลีช่วยเรื่องปัญญาการหยั่งรู้
อ๋อ ค่ะ
Blue Topaz อันนี้เสริมพลังความหวัง การมองโลกในแง่ดี แล้วก็ Amethyst ครับ ช่วยเรื่องความสงบ การเยียวยาจิตใจ ลดความเครียดได้ดีเลย
โอ้โห ข้อมูลครบถ้วนเลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ และสำหรับชาวปีเถาะนะคะ มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายจากแหล่งข้อมูลให้ไปลองขบคิดกันต่อค่ะว่า ในช่วงเวลาที่เราต้องหยุดพักและมองสิ่งต่างๆ จากมุมใหม่แบบนี้ เราจะนำความหวังและแรงบันดาลใจที่มีอยู่จาก The Star มาใช้ค้นหาเส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริง และความเข้าใจตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้นได้อย่างไร ลองนำไปทบทวนกันดูนะคะสำหรับเดือนนี้